สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เด็กๆได้ไปฝึกฝนลีลามือเส้นที่ 1 2 และ 3 ไป เด็กๆได้ภาพถูกใจไหมคะ เด็กๆลองฝึกดูบ่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อมือเด็กจะได้แข็งแรง แล้วก็ต่อไปเด็กๆจะได้เขียนตัวหนังสือสวยๆแล้ววันนี้คุณครูก็จะมีลีลามือเส้นที่ 4 5 และ 6 ให้เด็กๆได้ฝึกอีก เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่ 4 ค่ะ เส้นลงเขา ลงยังไงนะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตามลูกศรนะเริ่ม 5 เส้น เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 แล้วก็เส้นที่ 5ทีนี้เราจะนำเส้นเฉียงลงเขาเนี่ยมาทำเป็นรูปอะไรเด็กๆทำเลย เฉียงไป เด็กๆดูนะ แล้วก็เฉียงไป โค้ง ฟืบอันนี้ก็โค้ง ฟืบ ชนกับฝั่งนี้ แล้วก็โค้ง นี่ เป็นอะไรรู้ไหมคะ เป็นรูปอะไรรู้ไหมคะ อ้าว อยากเลย ตกแต่ง ตกแต่ง ขีดเส้นลงมา แล้วก็มีอะไรนะ อยู่เชอรี่ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ คัพเค้กนะคะ ทำได้หรือเปล่า ต่อไปเส้นที่ 5 นะคะ สไลเดอร์ สไลเดอร์มาทางนี้ จึ๊บ อ้าว 5 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 และเส้นที่ 5 อ้าว เด็กๆลองทำนะคะ เอาสไลเดอร์ จะสไลด์มาด้านนี้ ชืบ สไลด์มาด้านนี้ ชืบ สไลด์ ชนกัน จืบ อ้าว แล้วก็ทำโค้ง ฟืบ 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 นี่ แล้วก็ตกแต่งลวดลาย ชึก แล้วก็สไลด์ไป นี่ มาค่ะ เฉียงมานะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ไอศกรีมนะคะ มาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเส้นที่ 6 แล้วนะคะ เครื่องบินขึ้น นี่ ขึ้นไป เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 เอาแถมอีกเส้นที่ 6 อ้าว เราจะทำเส้นนี้เป็นรูปอะไรดีนะ เด็กๆเฉียงไปเลยนะคะ เฉียงไปอีกหนึ่งเส้น นี่ขนานกันเลย แล้วก็โค้งชน แล้วก็ชิดกัน แล้วก็ลากขึ้นไป ลากขึ้นไป โค้งฟึบ เอ๊ะ เป็นอะไรนะ อ๋อ เป็นไอศครีมแท่งนี่เอง เด็กๆชอบทานไหมเอ่ย ลองวาดดูนะคะ